พอดีมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ ในช่วงตรุษจีนนี้
อืมครับ
<chuckles> ด
มีอะไรมีอะไรเซอร์ไพรส์
ปีนี้ นี่เลยครับ ปีนี้ได้ซองแดงมา
โอ้ นะเฮงเฮงเลยปีนี้เฮงเฮงเลย
<chuckles> เฮง
<laughs>
ๆ ได้จากเศรษฐีพันล้านด้วย
อืมโอ้โหอ่ะ
โอ้โฮ ไม่กล้าชักเงินออกมาใช้เลยเนี่ย
โอ้ <laughs>
<laughs>
น่าสนใจคือได้มาแบบไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้ใช่ไหม
เออ ใช่ครับ
อืมที่ได้แล้วทำยังไงกับเงินก้อนนี้ดีใช่ไหมเราเป็นประเด็นใช่ไหมนี่เป็นปัญหา
เนี่ยปัญหาผมเลยเนี่ย กำลังนั่งคิดอยู่ว่า เออ เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ไม่คิดว่าจะมี เออ อยู่ ๆ มันโผล่มาก้อนหนึ่งแฮะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไรหรอก แต่ว่ามันน่าคิดว่า เอ๊ะ อาจจะเอาไปใช้อะไรดี หรือเอาไปต่อยอดดี
เออนะครับคือบางคนอันนี้คิดมุมใช้ถือเป็นโชคดีใช้มีความสุขไปเลยก็ไม่ผิด
ใช่ครับ
ถูกไหมเออแต่เงินก้อนนี้ไปได้ถึงไหนได้บ้าง
อือฮึ
เออใช่ไหมยอดก็อาจจะไปได้ถึงไปภูเก็ตไปสิงคโปร์ไปเชียงใหม่ได้ไหมพัทยาได้เปล่าใช่ไหม
อา อาเนี่ยได้ ได้มา หมื่น เนี่ย <chuckles>
เออไอ้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งยิ่งไปสิงคโปร์ได้ไหมได้นะฮ่องกงได้นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออมาเก๊าก็ได้นะ
พอดี <laughs> ไม่แล้วดัน
<laughs>
แล้วดันได้มาจากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วรวยมาก ๆ ด้วยครับ ก็เลยมานั่งคิดดูว่า
โอ้
เออ เป็นเงินจากคนที่ยอดเยี่ยมมากอะครับ
ควรจะทำไงมันดีใช่ไหมเออฟังหนึ่งมุมหนึ่งบางคนปั๊บโชคดีฉลองก็เลยใช้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
หรือถ้าเป็นย้อนหลังไปผมสมัยเมื่อสักเนี่ยแต่รุ่นเท่าๆพี่นิกเขาเนี่ยไม่ต้องถามว่าทำอะไรล่ะครับรับรอง
<chuckles> โอ้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็ใช้เหมือนกัน
<laughs> เออ <chuckles> อีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งอะครับว่าจะไปต่อยอดใช่ไหม
ใช่ครับ
เออบางคนก็ต่อยอดในรูปแบบนะเก็บไว้ในแบงก์ก็เป็นแบบหนึ่งก็คือเก็บในแบงก์ก็เป็นเงินฉุกเฉินสำรองเรานึกภาพเงินก้อนนี้มันไม่เคยได้มันไม่คิดว่าจะได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช้มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ คือไม่ ไม่ ไม่ใช้ก็ไม่เดือดร้อน มีก็ เออ มีก็ต้องมานั่ง ค่อยมานั่งคิดอะ อะไรประมาณเนี้ย <chuckles>
เออสมมติถ้าใส่ไว้ในบัญชีแบงก์เพื่อเป็นเงินฉุกเฉินสำรองถ้าเรายังกันฉุกเฉินไม่ครบหกเดือน
ก็ได้
ก้อนนี้ทำได้ไหมก็ต้องบอกได้ในตามหลักการได้ครับ
ใช่ครับ
เนื่องจากมันมาก้อนเดียวนะอ่าโอเคอีกด้านหนึ่งเราไปทำอะไรได้อีกครับเวลาสมมติกันไว้ในแบงก์ถ้าสมมติกันในแบงก์แน่นอนต้องการกันให้มันอยู่ยาวให้ในฐานะที่อุตส่าห์ได้มาเป็นเงินถือเป็นมงคลเลยเพราะเป็นเงินมาจากผู้ประสบความสำเร็จอะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออการให้อยู่ยาวเลยเนี่ยอาจจะเป็นฝากประจำไหม
อืม
ฝากไปฝากประจำฝากประจำก็เรามาดูสมมุติถ้าจะฝากทิ้งยาวๆเราจะลองใช้แอปตัวนี้ในการคำนวณดูว่าเอ้ยไปวางตรงไหนเราเอาไปเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
อ่ามาดูมาดูแชร์หน้าจอดูนะก้อนนี้พี่นิกได้มา หนึ่งหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่น วางเลย หนึ่งหมื่น คือ present value วันนี้เลย หนึ่งหมื่น นี่ หนึ่งหมื่น ได้มาแล้ว หนึ่งหมื่น นะครับถ้าพี่นิกไปวางไว้ที่แบงค์ถูกปะ
ใช่ครับ
ใส่แบงค์ทิ้งเฉยๆถ้าใส่ในเขาเรียกว่าบัญชีฝากออมทรัพย์มันดอกเบี้ยหนึ่งสลึงใช่ไหม
ใช่ครับ
จุดสองห้าจุดสองห้าใช่ไหมจุดสองห้านะครับปรับ compounding ให้เป็น annually ก่อนนะเป็นรายปีทีนี้เก็บไว้สักสิบปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าเงินก้อนนี้ไม่ถงไม่ถอนมาเลยนะ
อืม
ดอกทบต้นไปเรื่อยมันจะกลายไปเป็นหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบสองบาท
โอเค <laughs> น่ารักมาก
นะครับ
<chuckles>
<laughs> แต่ถ้าพี่นิกใส่เป็นบัญชีฝากประจำหรือจากนี้ไปสิบปีนะได้ดอกเบี้ยจากฝากประจำคิดว่าคงไม่คงที่เป็นสองไปนานนะเอาสักเฉลี่ยสัก หนึ่งจุดแปด แล้วกันนะได้สัก หนึ่งจุดแปด นะเงินพี่นิกจะโตกลายไปเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาทแล้วถ้าพี่นิกไปหาผลตอบแทนได้ประมาณสักจากนี้ไปสิบปีนะได้สัก หกเปอร์เซ็นต์ ได้สัก หกเปอร์เซ็นต์ นะเงินก้อนนี้จะโตเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถ้าพี่นิกสิบปีจากนี้ไปหาได้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ ทบต้นไปเรื่อยๆเงินจะโตเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับถ้าพี่นิกได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ
อ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเท่าไหร่ครับโตเป็น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
อ่า สมมุติว่า อ่ะ อย่างผมเนี่ยมีความรู้เรื่องหุ้นอยู่แล้ว ไปลงหุ้นเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมทำได้อยู่แล้ว
เออสมมติลงหุ้นนะแนวได้แล้วหุ้นราคาโตทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าสิบปีเนี่ยโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาจับถูกตัวมันมีนะไม่ใช่ไม่มีนะทำเป็นเล่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินจะโตเป็นเท่าไหร่ครับ หกหมื่นหนึ่งพัน กับ หกหมื่นเก้าพัน กับ หกหมื่นสองพัน ถ้าได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับทีนี้ก็ดูว่านี่เป็นตัวคำนวณก่อนพอหลังจากคำนวณเสร็จก็มาดูว่าเอาไปไว้ที่ไหนครับตอนนี้ก็เป็นปัญหาพี่นี้ละความวุ่นวาย <laughs> เกิดขึ้น
ว้าวุ่น <chuckles>
เรื่องความวุ่น
คือจริงๆ
ทำให้นึกถึงคนคนหนึ่งนะ
ครับ
เอ่อเขาเล่าในเรื่องราวเขาว่าเขาจุดเริ่มต้นของเขาคือตอนที่เขาอายุสิบแปดเขาได้เงินแต๊ะเอียแบบนี้แหละจากเตี่ยก็มาแต่แต๊ะเอียสะสมมาหลายปีนะจนกระทั่งว่าถึงจุดนั้นก็รวมๆได้ประมาณแสนหนึ่งเขาก็บอกว่าเตี่ยก็บอกเอาสิตอนนี้ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ลื้อแล้วเอาไงเขาก็ไปเปิดพอร์ตหุ้นแล้วก็ลงทุนเรียนรู้ประสบการณ์กันไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในตำนานที่ยังมีชีวิตของ นักลงทุนหุ้นเมืองไทยเลยคนนี้คือเซียนโฮงสถาพรงามเรืองวงศ์เราดูนะไม่แน่นะสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นพอร์ตพันล้านหมื่นล้านจากพี่นิกก็เพราะจุดเริ่มต้นจากหมื่นนี่แหละ
<chuckles> โอ้โฮ อยากให้ไปถึงวันนั้นเลย เร็ว ๆ เลยเนี่ย <chuckles> จริง ๆ อะ ผมอะกะจะไปลงหุ้นอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่า โอเค ไหน ๆ ก็ได้มาแล้ว เออ เอามาคุยกันให้ทุกคนเห็นภาพกันสักหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าเราลงทุนเป็น หรือรู้จักเอาเงินไปวางไว้ให้มันเติบโตในแต่ละที่ผลตอบแทนเท่าไร ๆ เนี่ย มันจะเป็นยังไงเท่านั้นเองครับ
อืมครับเพราะหลายๆคนพอได้มามันมีสองมุมคิดอย่างที่บอกอาจจะเป็นแบบผมเมื่อตอนอายุเท่านี้ก็คือได้มาแล้วความรู้ทางการเงินไม่มีชีวิตฉลองก่อนเลยคนอายุน้อยไม่มองยาว ผมก็เป็นเหมือนคนอื่นแต่ไม่ว่ามองไม่มองตอนนี้เสือกอยู่มายาว
<chuckles>
เพราะฉะนั้นคีย์สำคัญตรงนี้ครับทันทีที่เราได้เงินมานะครับเราจะจัดการเงินกับมันยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆและชีวิตไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากมายทางเลือกขึ้นอยู่กับความรู้ทางเลือกขึ้นอยู่กับเป้าหมายในชีวิตและทางเลือกจะขึ้นอยู่กับวินัยแรงจูงใจเป็นเรื่องสำคัญด้วยเพราะว่าอย่างที่คำนวณให้ดูอ่ะบางคนคือเราทิ้งไว้ในบัญชีออมทรัพย์มันไม่โตมันก็ไม่มีแรงจูงใจถูกไหม
ใช่ครับ
เออแต่ถ้าทิ้งไว้ทรัพย์สินที่มันโตขึ้นแบบนี้เฮ้ยถ้าตื่นขึ้นมาทีสิบปีข้างหน้าเงินกลายเป็นแค่นี้จะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้ายี่สิบปีเงินก้อนนี้จะโตไปเป็นอะไรถูกไหมทั้งหมดอยู่ที่วิธีคิดทั้งหมดอยู่ที่ความรู้ครับแล้วเพื่อนๆแล้วครับช่วงตรุษจีนใครได้แต๊ะเอียกันมาบ้างแล้วตั้งใจจะทำอะไรกับแต๊ะเอียไหนลองแชร์มาเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์ดู
อา ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ ให้เห็นแนวคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเรารู้จักการลงทุนเนี่ย เราสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ